ไฟท้ายจักรยานจำเป็นจะต้องใช้ของดีๆของแพงๆไหม ส่วนตัวผมก็มองว่ามันไม่จำเป็นนะ เพราะอะไรหรอ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ราคาแค่ 20 กว่าบาทก็ใช้ได้เหมือนกัน วิธีจะใช้งานครับ หาเหรียญบาทมาสักเหรียญหนึ่งจากนั้นก็เปิดตรงนี้งัดของออกขึ้นมาครับ เมื่องัดออกมาแล้วเราก็จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกก็มีอยู่แค่นี้เหมือนๆกันนั่นแหละ เราก็หาแบตเตอรี่มา 2 ตัวครับผมแบตเตอรี่ขนาด 2A นะ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ หลังจากใส่แบตเตอรี่ตรงขั้วเรียบร้อยแล้วก็ใช้ฝาปิดกดลงไปที่เดิมแบบนี้เลยครับ ปุ่มสีน้ำเงินที่อยู่ด้านหลังตรงนี้จะทำหน้าที่ในการเปิดปิดและเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานของไฟท้ายครับ เมื่อเรากดครั้งแรกไฟเขาจะติดค้างอยู่แบบนี้ครับ กดครั้งที่ 2 จะกระพริบให้เราเห็นแบบนี้ กดครั้งที่ 3 ก็จะกระพริบช้าลงครับผมแต่กระพริบพร้อมกันทุกดวง กดครั้งที่ 4 จะเห็นว่าไฟจะไล่เลียงจากขวาไปซ้าย กดครั้งที่ 5 ก็จากซ้ายไปขวา และกดครั้งที่ 6 ครับ ก็จะเลียงจากขวาไปซ้ายและเร็วขึ้น และสุดท้ายเลยแบบที่ 7 ครับ ไฟจะสลับไปมาไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ และกดครั้งที่ 8 คือการปิดครับสำหรับตรงนี้ผมเชื่อว่ามันเพียงพอสำหรับการใช้งานของทุกๆ คนแน่นอนครับ และด้านหลังเองก็ยังมีช่องต่อกับตัวล็อกกับตัว เบาะอานของเราด้วยครับผมต่อเข้าไปแบบนี้ครับ ยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วยัดเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ ให้เขาตรงล็อกแค่นี้ก็แน่นมากมายและพร้อมใช้งานแล้วครับ